ตอนนี้เรากำลังท้องอยู่หรือเปล่านะ อย่าตั้งคำถามกับตัวเองไว้นานจนเกินไป รีบมาไขทุกคำตอบกันในคลิปนี้ค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้แม่ท้องคลอดง่ายคลอดไว ไม่เจ็บไม่จนนะคะ หากกำลังสงสัยตัวเองอยู่ว่ากำลังตั้งครรภ์แต่ไม่แน่ใจว่าต้องตรวจด้วยวิธีอะไร และตรวจช่วงไหน ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะวันนี้เรารวบรวมข้อมูลไขทุกข้อสงสัยให้ทุกคนกันค่ะ ตรวจครรภ์เร็วสุดได้กี่วัน สำหรับการตรวจที่ได้ผลแม่นยำที่สุดและตรงที่สุด คือการตรวจหลังจากการมีเพศสัมพันธ์ 14 วันค่ะและไม่ควรตรวจเร็วกว่านี้ เพราะจะทำให้ผลตรวจคลาดเคลื่อนได้ เนื่องจากอสุจิและรังไข่ยังปฏิสนธิไม่สมบูรณ์ ซึ่งสามารถเลือกวิธีการตรวจได้ตามสะดวกเลยค่ะ ตรวจช่วงเวลาไหนได้ผลตรงที่สุด ช่วงเวลาการตรวจครรภ์ที่จะได้ผลแม่นยำที่สุด ควรเป็นช่วงเวลาตอนเช้าหลังตื่นนอนค่ะเพราะเป็นช่วงที่ปัสสาวะเข้มข้นมากกว่าช่วงเวลาอื่น ซึ่งจะทำให้ผลตรวจครรภ์มีโอกาสตรงที่สุดค่ะ การตรวจมีกี่วิธี เพื่อความสะดวกสามารถเลือกวิธีตรวจโดยใช้ที่ตรวจครรภ์มาตรวจเองค่ะ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเดินทางไปคลินิกหรือโรงพยาบาล สำหรับที่ตรวจครรภ์มีด้วยกันอยู่ 3 วิธีค่ะ 1. การตรวจครรภ์แบบจุ่มเป็นวิธีที่ง่ายและได้รับความนิยมที่สุดค่ะ โดยอุปกรณ์จะมีแค่ 2 ชิ้น ได้แก่แผ่นทดสอบและถ้วยตวงปัสสาวะ แค่นำปัสสาวะใส่ถ้วย และจุ่มแผ่นทดลองไว้ 4-5 นาที ก็ทราบผลการตั้งครรภ์ค่ะ 2. การตรวจครรภ์แบบหยด เป็นอีกวิธีที่สะดวกและง่าย โดยมีอุปกรณ์เพียง 3 ชิ้นเท่านั้นค่ะ ได้แก่ หยอดหยด ตลับตรวจ และถ้วยตวงปัสสาวะ นำปัสสาวะใส่ถ้วย และใช้หยอดหยด ดูดปัสสาวะ หยดลงตลับ 2-3 หยด แล้วรอผลเพียง 5 นาที ก็จะทราบผลได้เลยค่ะ 3. การตรวจแบบปัสสาวะผ่าน เป็นวิธีการตรวจที่ง่ายเช่นกันค่ะ มีเพียงแค่แท่งทดสอบเท่านั้น ถอดฝาออก จากนั้นปัสสาวะผ่านบริเวณที่ต่ำกว่าลูกศร 30 วินาที แล้วรอผลตรวจเพียง 5 นาทีเท่านั้นค่ะ นับว่าเป็นวิธีที่ค่อนข้างง่ายและสะดวกมากค่ะ เพียงเท่านี้คุณแม่ก็ทราบวิธีการตรวจครรภ์ให้แม่นยำกันแล้วนะคะ หากยังมีข้อสงสัยและยังไม่มั่นใจกับผลตรวจ สามารถตรวจย้ำอีกรอบกับคุณหมอได้เลยค่ะ เพราะลูกคือของขวัญจากฟ้าที่คุณแม่เฝ้ารอ
อยากรู้อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย